ภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนครับพร้อมใจการกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างครับทุกท่านร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าจากนั้นกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรเพิ่มพูนกัลยาณมิตรพวงพิกุลจันทวงศ์เป็นประธานนำกล่าว คณะสงฆ์นะครับเจริญชัยมงคลคาถา คณะท่านเจ้าภาพถวายเครื่องไทยธรรม จากนั้นร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ ซึ่งในภาพนะครับเราก็ได้เห็นชาวท้องถิ่นนะครับมาร่วมกันสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธด้วยการรู้จักการให้ทาน Sharing is great นะครับการให้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ทีเดียว เป็นความดีง่ายๆที่ทุกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์สามารถทำได้ครับจากนั้นผู้มีบุญร่วมกันนะครับในการถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานด้วย ภาคบ่ายคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรครับ ก่อนที่จะได้พร้อมใจกันหลับตาเจริญสมาธิภาวนาตามเสียงนำนั่งสมาธิ จากนั้นนะครับท่านประธานสงฆ์ได้เรียนเชิญคณะท่านเจ้าภาพจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยเพื่อบูชาพระรัตนตรัยในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเข้าถึงธรรม โดยศูนย์กลางพิธีนะครับก็จัดขึ้นที่ธรรมจักรฮอลล์นะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางที่จุดความสว่างไสวให้เกิดขึ้นที่วัดพระธรรมกายแคนซัสสหรัฐอเมริกาด้วยนั่นเอง หลังจากที่ทุกท่านได้จุดความสว่างไสวภายในมาสู่ความสว่างไสวภายนอกเพื่อบูชาแด่พระรัตนตรัยผ่านพระบรมสารีริกธาตุแล้วนะครับ ก็ได้ร่วมกันหลับตาเจริญสมาธิภาวนาร่วมกันถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ จากนั้นนะครับคณะท่านเจ้าภาพได้ถวายกองบุญต่างๆและร่วมกันกล่าว คำนะครับถวายกองบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลา โดยมีกัลยาณมิตรภัสดาศูนย์ดาราครับเป็นประธาน จากนั้นผู้แทนคณะเจ้าภาพกรวดน้ำรับพรพระเป็นภาษาบาลีนะครับอุทิศบุญกุศลไปยังหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วและก็กล่าวคำอธิษฐานจิตด้วย จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนครับเดินทางไปยังสวนสาธารณะครับเพื่อร่วมกันปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ซึ่งการให้อายุนะครับหรือว่าการปล่อยสัตว์ปล่อยปลานี่เองก็จะนำมาซึ่งอายุที่ยืนยาวด้วยนั่นเองครับ